สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะคะ วันนี้พบกับยิ้มอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าพบกับยิ้มในช่องปานโปรปังนะคะ ยิ้มก็จะพามารีวิวนะคะ รถยนต์ MG5 สวยๆ ที่อยู่ด้านหลังยิ้มนี่เลยนะคะ เป็นของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ขออุบไว้ก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวต้องไปส่งรถนะคะ วันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ ตกแต่งนะคะ ด้วยสเกิร์ตนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวยิ้มจะพาแฟนเพจทุกท่านนะคะ มาชมรถสวยๆ และแคมเปญโดนใจท้ายคลิปแน่นอน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยนะคะ กระจังหน้าค่ะ รถคันนี้นะคะ ก็ติดกระจังหน้าไรเดอร์นะคะ สังเกตว่ากระจังหน้าไรเดอร์นะคะของเรานะคะ ค่อนข้างลงตัวนะคะ กับการออกแบบของ MG5 นะคะ กับกระจังหน้า Burning Grille สีดำๆเนาะตัดกับขอบนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัดสีขาวนะคะ ยิ้มว่าชุดนี้นะลงตัวมากๆเลยกับรถหล่อๆคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันต่อเลย และสำหรับด้านข้างนะคะ เดี๋ยวกล้องซูมใกล้ๆเลยค่ะ ด้านข้างของ MG5 ที่เป็นชุดแต่งไรเดอร์เนี่ยจะมีสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวนะคะ เพื่อเขาออกแบบโดยที่ว่าชุดแต่งเนี้ยนะคะ จะเน้นด้านข้างเนี่ยเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้จริงๆรถคันนี้เป็นสีขาวตัดดำมันก็อาจจะดูสปอร์ตนะคะ แล้วติดด้วยนี่เลยสติกเกอร์ไรเดอร์นะคะ สีดำด้านข้างนะคะ เก๋ๆไปเลยนะคะ แต่ยิ้มจะบอกว่าไฮไลท์ของชุดนี้นะคะ อยู่ที่สเกิร์ตด้านหลังเดี๋ยวเรามาชมสเกิร์ตด้านหลังกันต่อเลยค่ะนี่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ที่เป็นตัวไฮไลท์ของชุดไรเดอร์นะคะ ที่เป็น V5 ก็คือว่า Sport Rider M นะคะ ถูกตกแต่งด้วยสเกิร์ตชิ้นหลังนะคะ จริงๆเนี่ยมันเป็นชิ้นงานที่เข้ากับตัวรถ MG5 ด้านหลังมากทำให้รถคันนี้นะคะ ดูหรู และที่ยิ้มบอกเลยค่ะว่าการออกแบบของ Rider M เนี่ยจะตัดสีดำในชุดแต่ง Rider เนี่ยให้มันดูเยอะที่สุดก็คือเป็นสีดำนะคะ สังเกตว่าตัวที่มันโค้งมนเนี่ยนะคะ ก็จะมีสีดำตัดกับสีขาวในชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานที่ใหญ่เลยนะคะ ครอบมาถึงนี่เลยค่ะกันชนท้ายจริงๆมันสูงกว่าเซ็นเซอร์นะคะ แต่ว่าการติดเซ็นเซอร์และติดชุดแต่งเนี่ยนะคะ ก็ไม่บดบังวิสัยทัศน์ในการถอยนะคะ เซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับตัวนี้นะคะ หล่อเท่สุดๆไปเลย ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็เลือกชุดแต่งนี้ได้เลยนะ ยิ้มมีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายมากเลยค่ะ แต่พอดีว่าลูกค้าท่านนี้บอกว่าเห็นชุดแต่งนี้ปุ๊บพี่ยิ้มคะเอาชุดนี้เลยค่ะนะคะ เราก็เลยจัดให้แบบไม่ขัดและนี่เลยไฮไลท์อีกค่ะ อันนี้นะคะเป็นสปอยเลอร์นะคะสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีขาวหรือสีดำนะคะ ลูกค้าก็เลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ลูกค้าท่านนี้บอกว่าขอเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็ได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะยิ้มก็พาลูกค้านะคะมาชมรถคันนี้นะคะ ในราคา 625,000 บาทนั่นเองแล้วก็คือรุ่น MG5 รุ่น D นะคะ ภายในเนี่ยนะคะ เป็นนี่เลยวัสดุนะคะ เบาะเราก็จะได้เบาะหนังนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ยิ้มจะบอกเลยว่าการซื้อรถ MG นะคะ ไม่ว่าจะซื้อรุ่นไหนก็คุ้มค่ะ รุ่นที่ราคาเริ่มต้น 580,000 ก็คุ้ม รุ่นนี้ 625,000 บาทเนี่ยไม่มีซันรูฟจริงค่ะ แต่ว่าเราแถมเบาะหนังให้นะคะคอนโซล และก็ภายใน interior ของรถคันนี้เนี่ยดูพรีเมียมเหมือนรุ่น D พัทแล้วก็รุ่นท็อป 700,000 เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจเนี่ยยิ้มก็แนะนำนะ รุ่นนี้ประหยัดตังค์ด้วยนะคะ ฟังก์ชันครบครันปะเดี๋ยวเราไปชมแคมเปญท้ายคลิปกัน ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับความสวยงามของรถคันนี้นะคะ กับชุดแต่ง Sport Rider M วันนี้ก็น่าจะจุใจกันพอสมควรแล้ว ยิ้มจะฝากแคมเปญท้ายคลิปนะคะ ให้กับลูกค้าในแฟนเพจปานโปรปังของยิ้มนะคะ ได้ออกรถคันนี้ก็คือคันนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นในตอนนี้เลยนะ นั่นก็คือนะคะเราเริ่มต้นนะคะ 3,000 บาทนะคะ และโปรขับฟรีไปอีก 3 เดือนก็คือ 90 วันนั่นเองนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจดอกเบี้ยศูนย์นะคะ 0%นะคะ ยิ้มก็มีให้ลูกค้าเหมือนกันทุกโปรโมชั่นนะคะ เป็นไปได้ที่เพจนี้เลยนะคะ ปานโปรปังนะคะ ที่ช่องนี้เลยยังไง ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรนะคะ เข้ามาหายิ้มได้ที่เบอร์ 0641424298 นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ปานโปรปังนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดติดตามนะคะ กด subscribe ให้ยิ้มด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงวันนี้ยิ้มต้องขออนุญาตไปเตรียมรถคันนี้เพื่อที่จะไปส่งมอบที่จังหวัดระยองนะคะ พรุ่งนี้ลูกค้าที่น่ารักของยิ้มรอรับรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยิ้มต้องขอตัวลากันไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ในคลิปหน้ายิ้มจะพามาชมชุดแต่งสวยๆและ MG รุ่นใดกันบ้างนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ